อ้าวสวัสดีครับยามค่ำคืนครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็ กำลังปฏิบัติงานอยู่เนาะ อ่ะนี่นายอำเภอนะครับ ก็มาดูพื้นที่เนาะ ตอนนี้ไฟยังไม่ดับนะฮะ ไฟอยู่บนยอดเขายังไม่ดับยังไหม้อยู่ ตอนนี้มีการสูบน้ำขึ้นไปข้างบนนะฮะ ยอดเขาเราจะเห็นว่ายังมีไฟ ที่กำลังไหม้อยู่นะฮะตอนนี้ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ที่ เขาวังรีนะครับ ก็ยังมีกระแสไฟนะครับ ที่เป็นไฟป่าเนาะ กำลังไหม้นะครับ
สวัสดีครับนายอำเภอครับ เป็นยังไงครับคุณอา เดินออกห่างๆหน่อยครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
ข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าครับพอดีว่าผมเป็นแค่ผู้อำนวยการระดับอำเภอนะครับ
อ่า
คนที่จะให้ข่าวได้น่าจะเป็นของท่านผู้ว่านะครับแต่ว่าก็ขออนุญาตเรียนให้ให้สบายใจว่าตอนนี้เนี่ยทุกภาคส่วนทุกราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้ง จิตอาสาทั้งมูลนิธิทั้งกู้ภัยทั้งอะไรทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยพยายามช่วยเหลือกันพยายามเต็มที่นะครับแล้วก็ภาวนาว่าไม่ให้มีลมแรงไปกว่านี้ไม่ให้ไฟมันกระจายมากไปกว่านี้แล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มดำเนินการกันตั้งแต่เช้าเลย
แล้ว พรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่าจะวางแผนในการดำเนินงานยังไงต่อครับ
ก็พรุ่งนี้
ไปไหนไหม
เดี๋ยวเวลาแปดนาฬิกานะครับทางจังหวัดเนี่ยจะระดมคนเสร็จแล้วก็จะให้คนเนี่ยเดินตามเดินเดินตามไฟไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะ สร้างเส้นทางของไฟให้แคบลงเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ไฟเนี่ยดับดับให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ได้ทราบว่ามีเฮลิคอปเตอร์อยู่แต่ว่าจำนวนปริมาณกับแผนการออกน้ำเนี่ยก็คงต้องเรียนถามท่านผู้ว่านะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะอ่าคอปเตอร์ในการดับเพลิงนี่จะสามสามลำเหมือนเดิม
เนี่ยก็ ก็ต้องอันนี้ต้องถามท่านผู้ว่าครับเพราะว่าน่าจะเกินกว่านั้นเพราะว่าได้ทราบว่าท่านผู้ว่าได้ลงนามขอเพิ่มเติมแล้วนะครับที่จากจากที่มีอยู่วันนี้
โอ้
นายคะคืนนี้ระดมกำลังกันยังไงบ้างเพื่อที่จะแบบคืนเอาคืนนี้ให้มันมันมันได้อะค่ะ
ก็ระดมมาจาก ตั้งแต่
ยืนยืนหน้า
พูดง่ายๆคือระดมมาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อเมื่อสองวันแล้ว
ค่ะ
นะครับผู้ว่าท่านบัญชาการมาตั้งแต่สองวันแล้ว
ค่ะ
บังเอิญว่า วันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระก็ได้กรุณาให้เป็นที่เป็นที่ตั้งของศูนย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดก็ เป็นหน่วยในการทำธุรการหน่วยในการ ระดมคนนะครับไม่ว่าจะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิกู้ภัยก็
ค่ะ
เอาช่วยมากันหมดนะครับ
ค่ะฉีดเห็นฉีดน้ำเพื่อที่จะทำเป็นแนวป้องกันอีกชั้นหนึ่งเลย
เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวแนวแนวกันชนนะครับไม่ให้ไม่ให้ไฟเนี่ยลงมาจนกระทั่งถึงด้านล่างเพราะว่าด้านล่างเนี่ยตลอดแนวเป็นหน้าที่ของทางศูนย์บัญชาการนะครับที่จะป้องกันความเสียหายไม่ให้เกิดกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะดังนั้นตามจุดเปราะบางต่างๆเนี่ยมีการ standby รถ
ครับเป็นจุดที่เป็นที่อยู่ของประชาชนนะครับจะมีรถน้ำเนี่ย standby อยู่นะครับส่วนที่ไม่มีที่อยู่ของประชาชนเนี่ยตามถนนก็จะมีสายตรวจจะมีจุดจะมีชุดเคลื่อนที่วิ่งผ่านอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะดูลักษณะการเดินทางของไฟ
ค่ะเรียกได้ว่าประจำการยี่สิบสี่ชั่วโมงลาดตระเวน
นะครับ ครับมีมีคนจับตาดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกจุด ครับ
แล้วสถานการณ์นี้มันเคยเกิดมา หลายครั้งแล้วนะ
เคยเกิดมาแล้วว่าประมาณสามปีครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับแต่บังเอิญว่าผมก็มาไม่ทันแต่ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านบัญชาชวลินเนี่ยท่านเป็นรองผู้ว่าอยู่ตอนนั้นนะครับท่านก็มีประสบการณ์ในการบริหารอยู่นะครับท่านก็มองภาพออกว่าควรจะแก้ไขปัญหายังไงครับ
ครับ ครับ
ค่ะทีเนี้ยเรื่องของการอพยพถึงขั้นนั้นหรือยังคะนาย
ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับความรุนแรงของไฟยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับจริงๆแล้ว ความรุนแรงที่จะทำให้ต้องอพยพเนี่ยไม่ใช่ไฟ
ค่ะ
นะครับไฟน่ากลัวคือควัน
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดควันเนี่ยมันลงมาถึงชาวบ้านเนี่ยถึงจะอพยพนะครับแล้วแผนอพยพก็มีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดวังลีหรือว่าจะเป็นวัดเขาทุเรียน
ควันใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
นะครับที่จะเป็นจุดที่อยู่ครับ
ค่ะสิ่งที่น่าเป็นห่วงอันหนึ่งอะค่ะนายเรื่องของลมที่เราเรากำหนดไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับลมเนี่ยถ้าเกิดลมมามันก็จะทำให้ไฟเนี่ยไปเร็วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไฟลมมาแรงแล้วก็ไปในทิศทางที่จะพาเขาขึ้นเขาก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดลมมันพัดลงมาที่จะลงมาถึงชาวบ้านคราวนี้เราก็ต้องระดมน้ำกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรถน้ำที่มีอยู่เนี่ยยังเพียงพออยู่แต่ว่าถ้าเกิดลมมาก็ต้องกันว่ากันอีกทีนึงครับแต่ว่าก็ประสานงานไปที่พื้นที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับท่านนายอำเภอบ้านนาท่านก็บอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อำเภอบ้านนาเนี่ยทุกแห่งเตรียมรถน้ำไว้แล้วถ้าเกิดต้องการปุ๊บเนี่ยเขาสามารถวิ่งมาได้เลยภายในไม่เกินสามสิบนาที
ค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณมากอีกครั้งครับขอบคุณมาก
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกครั้งครับ
แล้วรีสอร์ทยังไงไหมคะนายจาก
อ่ะนี่เป็น นายอำเภอนะ มาดูหน้างานนะครับ ซึ่งเราก
อ่าไปย้อนกลับ
็ สอบถามนะครับ
ไปที่เลยไป
ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมอยู่นะครับ เตรียมความพร้อมอยู่ ถ้า มี การนะครับ
นะครับท่านลงพื้นที่
นะ หมอกควันต่างๆเข้ามา
เอ้า
ก็จะมีการระดมชาวบ้านที่อยู่ในแนวไฟนะครับ
เตรียมตัวที่จะขึ้นอีกนะครับ
ออกไปในศูนย์อพยพเนาะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดค่ำคืนนี้ครับ การปฏิบัติการยังคงดำเนินอยู่ นะเจ้าที่กู้ภัยก็ นะทำงานนะเร่งการสูบน้ำนะครับ นะสูบน้ำจากคลองนะครับ นะเข้าไปยันนู่นเลย นะครับข้างบนยังมีการปฏิบัติการของทีมกู้ภัยนะครับ เลาะตามแนว นะตรงเชิงเขา คาดว่าวันนี้ก็คงเป็นการปฏิบัติการทั้งคืนนะครับของทีมเจ้าที่นะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านกันครับ
นายกองโทอิสราสุขแจ่มใส
นายกองโทอิสราจิต
สุข
สุขแจ่มใสโอเคขอบคุณท่านมากที่
สุข สุขสลา ใช่ครับ
ลงพื้นที่นะ
ใช่ครับใช่
ท่านก็คงจะ มาเตรียม standby รอในพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ว่าท่านจะ
พรุ่งนี้ก็จะนำ
ดำเนินดำเนินการยังไงต่อในการดับไฟครั้งนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ท่านก็มานัดพรุ่งนี้เราจะนัดจิตกลุ่มจิตอาสา
จิตอาสาแปดโมง
แต่แปดโมงเราเราก็จะมา standby แล้วก็จะ แตกแถวแยกแถวกันก็จะลงพื้นที่นะครับพรุ่งนี้เราก็จะแตกออกไปนะ
ครับ อืม แต่ดูบริเวณรอบๆทั่วไปเนี่ยน้ำมันจะอยู่ใกล้เนาะเป็นอะไรที่สะดวกนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับตรงนี้น้ำน้ำคือเราตรงนี้มันเป็นชายคลองเลาะมาแล้วครับเลาะเลาะเขาใช่ครับผม
นะน้ำจะสะดวก ครับ คือมันจะเป็นแนวกั้นไฟอีกอีกอีกชั้นหนึ่งได้ดีมากเลย
ใช่ครับใช่ครับก็จะเป็นแนวกั้นไฟที่จะระหว่างไฟจะไปถึงบ้านชาวบ้าน
อันนี้ก็คง ใช่ครับเห็นเห็นเห็นอ่าท่านนายอำเภอท่านบอกว่า ห่วงเรื่องควัน
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้คือเราปัญหา
ห่วงเรื่องควันมาก
เริ่มแสง
ปัญหาที่ที่เราห่วงก็คือชาวบ้านเพราะแต่แต่แต่วันเนี้ยผมแนะนำทีมของสาธารณสุข
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ทีมอสม
ครับ
นะครับลงลงดูกลุ่มผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะครับก็เข้าไปสอบถามปัญหาว่าหมอกควันกระทบถึงท่านยังนะครับแต่ทุกคนก็คือคือคือยัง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 อยู่ได้ยังสบายแต่เราก็มีแผนสองคือเราเตรียมที่ว่าเราจะอพยพกลุ่มที่ว่าถ้ากลุ่มเนี้ยเจอหมอกควันแล้วหายใจอะไรไม่อิ่มเราก็
อืม ครับ
เราเตรียมอพยพออกนะครับแต่ทีเนี้ยคือชาวบ้านเขายังเขายังชินอยู่กับ
อพยพ โอเค อ่ะ
ที่มันเกิดอย่างนี้นะครับ
อืมเพราะว่าเขาเขาเคยมีประสบการณ์มาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เขาเลยไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะ
ใช่ครับ
กลัวเท่าไหร่
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ก็คือเหมือนกับเขามีประสบการณ์แล้วเพราะว่าถ้าเขาหายใจไม่อิ่มก็คือเขาก็จะไปอยู่ที่มันโล่งๆโปร่งๆนะครับ
อืม
ถ้าไม่ไหวจริงๆเขาก็จะติดต่อกับผู้นำอสมที่รับผิดชอบของเขา
โอเคนะขอบคุณผู้ผู้ใหญ่มากครับขอบคุณผู้ใหญ่มากผู้ใหญ่หมู่สิบสองนะครับผู้ใหญ่หมู่สองลงพื้นที่
ครับผม ครับผม
อ่ะอันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์
อยู่กับลูกน้อง
ผู้ใหญ่หมู่สิบสองเนาะ
ยามเช้า
อ้าวนี่ก็คือยามค่ำคืนนี้นะครับกับสถานการณ์ไฟไหม้
น้องสาวเลยครับ
อ่ะมีอะไรจะรายงานให้ทราบต่อไปครับล่าสุดไฟยังไม่ได้อ่อนลงนะครับยังไหม้อยู่ตอนนี้